หัวเจ้าเห็นคนมาบอกว่าเด่นไปนั่งกินนมโคอยู่กับลูกเต้าก็ตีหน้าโรงนั่งจริงไหมเด่น ไอ้ไอ้ไอ้นั่นจริงบ่หรอ จริงอะไรตอง จริงกับคือว่าเด่นตามนายล้ำ นายล้ำว่าเรือแต่เด่นในกวาดเอานมโคกลางดึก คือนายล้ำบอกเด่นว่าพระเด่นนั้นกินได้กลางคืนแต่ว่าอย่าฉัน มันเป็นอาบัติ โอ้ พระเด่นนี้กินได้นายล้ำนากลางคืนนะอย่าฉันนะ ไม่อย่าปนั้นคุณไพรวัน เขาว่าพระเด่นนั้นฉันก็ได้กลางคืนแต่อย่าคำใหญ่ว่าคำมาก จะไม่เป็นอาบัติ ทีนี้นุ่มโคไม่ใช่ว่าคำมากบ่ได้ อ๋อถ้าคำไม่ใช่ว่าคำมากมันจะไม่เป็นอาบัติแล้วแต่ตายตาวฉันมากกลางดึกอะ ฮะ ไอ้มากก็เราฉันยำเปรี้ยวปากไม่ใช่ฉันนะไม่เอมแล้วถ้าเด็กก็ไปทักไล่เอมมากูตามเต็มที <coughs> ตายตาเบย่นตีเตรกย่นรำเร็ว อันแก่ได้ที่เมื่อกรอกติ้มก้าวเลย ไอ้เหนื่อยตายโอ่งเลย ตีไปรู้ว่าขามันเตรกนึงอะ ตีก้าวเตรกนึงตีตีทิพเตรกทิพถึงเตรกนึง ฉันแก่ไล่ไปคืนนึง อันดีว่าทำไมนี่กี้ท่วมตะกี้บนก้อนเปล่ามันทำไมก้อนเบื่อมู่มันจะโรกินเด็กกี้แต่ตาปูนไม้ปากมัน นายล้ำนี่ก็เหมือนกันเลย <coughs> นายล้ำนี่เป็นบุคคลที่กลางานแต่ว่างานจัวนะไม่ใช่งานดีนะ ได้ก้าวว่านายล้ำเวลาเดินไปยืนบาดบ้านก็นายล้ำมักจะขึ้นตักแกงเอาเองจริงไหมนายล้ำมันโตกเลย สมัยนี้ยัดเจ้าเรื่องอย่าไปเมือกมังอ้างมังตักให้เรากูตักเอาเองหัวบองเต้าไปเลย เรียกว่าเรื่องนั้นโลกเจ้าเรื่องอย่าแม่มใกล้จอนร่องควักไปเห็นกูขึ้นไปวางกำกูตบไก่ ไปตบบอกไก่ปลาในปากโลกก็ ตั้งน้ำไล่น้ำแกงไก่กึ่งจันไปกูตบว่า ไม่รู้ไปตบมันสวยกูไม่กล้าเทียบยอดจะก็ดีเลย กล้าเทียบตัดตอนหยัดแม่มึงตัดตอนแจ้เทียบยอดเรียกว่าเลย แล้วแต่แม่ป่าปืนไปอ่ะอุกแกงเขา เมื่อแกได้ป่าปืนแล้วก้าวก็ไม่ไกลใจแล้วจำอยู่ <coughs> คุยจัดเรื่องอยู่นี่ นายลำในจังหวะคนเลยถ้าว่าพอเดินยืนบาดหน้าบ้านก็อีโลกปลาปีงในบอกเกลือก็ก็เอาจ้ะ แม่งได้อยู่ในขวดเกลือก็นู้เอาจ้ะ ลูกโตบนหล่มก้าวเอาจ้ะโอ้ทำไมนี่ไม่คนไม่ได้มันร้อนนี่ นี่คุยแก่ป้าคุยกว่าเดี๋ยวจอดเดี๋ยว จอดลูกโต <laughs> เป็นปลาทำไมนี่ก็จอดไปแล้ว เขาไม่จะจับอยู่ ทีนี้นายยอดทองนี่ก็เป็นคนแต่ขี้คลาด คนในปัตตภีนี่ขี้คลาดเลือดนายทองไม่แล้ว <coughs> นี่ในวัดเราตั้งวัดวอนรายวนรองจากอ้วงแต่พอได้เจ็ดบาทไม่มีนายทองพาไปอุดรูแต่กุดแกเม็ดแล้ว คือว่าพี่แย่งเลยบ่ลูก พี่ได้แย่งคน พี่แม่ไม้กับเบอ อ๋อพี่แม่ไม้อ๋อแล้วโอ้แล้วต้นไม่ได้ยินก็ประกาศ บางนี้คนใจนอนแต่เรื่องก็ได้เรื่องยกส่งไป เมื่อนั้นพี่แม่ไม้เอาเสีย ตัวมันเรือพี่ ไม่รู้ ไม่เอาเห็น แล้วไม่เอาเห็นเลยกลัวเหรอ เอาแล้วถ้าเคยเห็นเลยกลัวเหรอ นี่เราไม่เอาเห็นแต่เรากลัว เราไม่กันไม่เคยเห็นเราไม่กลัว มันไม่กลัวเลยบวชเลยเนี่ย นั่นแต่ตาเบิกกลัวเหมือนกันเลยกลัวทิ้งแต่ไม่เคยเห็นเลยที่ที่บวชนั้น กูกลัวอะไร จะได้อีเหมือนกันเลยแต่ว่าไม่ใช่พี่ ไอ้ไร ฮะ ไอ้ไรจะได้อีแต่กูกลัว ไอ้ต้องว่าเต้นกลัวอี ที่ได้บวชนั่นจังว่าเต้นกลัวอีไอ้ต้องว่า กล้องเด็กคือกล้องผู้ใหญ่เหรอ กล้องผู้ใหญ่ มีคนเออ มันร่นเนาะพอเห็นตึนหายก้นป้อม อย่าทึกไปนะเยี่ยมครบตายเลย ไอ้ถึงปล้ำไปใช้